So Kevin, why we come here?
We present you our wastewater sludge dryer machine applied in Guangzhou Baiyun Airport. We are the partner of the Guangzhou Baiyun Airport wastewater treatment plant.
Wow, okay, it's time to go. Can't wait. Go now.
Let's go.
Let's go. สวัสดีครับ ผมเอก HiCOP ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมอีก site reference นึงนะครับสำหรับ sludge dryer นะครับของ SHINCCI นะครับซึ่งเป็นเครื่อง sludge dryer ที่ติดตั้งอยู่ที่สนามบินกวางโจวไปหยุนที่นี่นะครับ ประเทศจีน แต่ที่นี้เขาจะมีตัวเครื่องอบแห้งเนี่ยสำหรับในการทำ sludge dryer ขนาด 20 ตันนะครับต่อวันเป็น sludge ที่มาจากสนามบินนะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น domestic waste ของเขานะครับ
Kevin, where we are now?
We are at the sewage system at Guangzhou Baiyun Airport, where we come here to see our dry application works for the wastewater treatment plant for our airport leaving area and the sewage system.
ที่นี่นะครับเป็นศูนย์บำบัดน้ำเสียของสนามบินกวางโจวนะครับหรือที่เรียกสนามบินไบหยุนนะครับสถานที่เรายืนแห่งนี้นะครับก็เป็นโรงบำบัดตะกอนจากน้ำเสียจากสนามบินทั้งหมดนะครับของที่นี่นะครับก็ติดตั้งของ SHINCCI นะครับ Sludge dryer ของเขาเนี่ยนะครับมีอยู่2เครื่องนะครับที่ตั้งไปแล้ว ก็จะทำการติดตั้งอบแห้ง sludge ที่มาจากตัวของเครื่อง belt press นะครับขนาด 20 ตันต่อวัน 20 ตัน per day.
Yes.
Sludge dryer เนี่ยก็จะอบแห้งจากลงไปจาก 75% เหลือไม่ถึง 40% Why you need to make a sludge dry?
There are reasons. First, because of environmental protection requirement, research has to be dry below 40% in order to further landfill and cement utilization. Secondly, by drying the sludge, we are able to save about 60 to 75% of volume. Thus, we save a lot of transportation and disposal costs.
ก็ผมถามคุณเควินว่าทำไมถึงต้องอบแห้งตะกอนด้วยนะครับ ที่นี่เนื่องจากว่าการควบคุมที่สิ่งแวดล้อมนะครับเขาไม่สามารถที่จะทิ้งตะกอนอย่างเรี่ยราดได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็มีการจัดการตะกอนที่เรารีดมาแล้วนะครับ ของที่นี่ก็จะมีอยู่2อย่างนะครับ ก็คือ landfill ก็คือเอาไปทิ้งในหลุมฝังกลบ กับอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นไปการแบบไปเผาร่วมกับซีเมนต์ ก็คือเอาตะกอนที่แห้งแล้วนะครับ ไปเป็นวัตถุดิบของปูนซีเมนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นเป็นหนึ่งในกระบวนการที่เรียกว่า circular economy นะครับ ก็คือที่มาว่าการผู้กำจัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการฝังกลบก็ดี หรือเป็นการที่เอาไปเผาปูนซีเมนต์ก็ดีเนี่ยเขาไม่ยินยอมที่จะให้ตะกอนเนี่ยนะครับมีความชื้นมากกว่า 40% ช่วยลดในการขนส่งนะครับ เวลาส่งตะกอนไปแล้วเอาน้ำไปด้วยแฉะเนี่ยนะครับมันจะเปลืองค่าใช้จ่ายในการขนส่งนะครับดังนั้นเนี่ยการอบแห้งเนี่ยจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งได้เป็นอย่างดีครับ
Let's go have a look.
Yep. Okay.
ที่นี่นะครับ ชั้น2นะครับจะเป็นเครื่องรีดตะกอนนะครับสำหรับเขาจะเอาตะกอนจากที่เป็นเอาเหลวๆโคลนๆนะครับมารีดให้เป็นเนื้อเค้ก ตรงนี้ความชื้นประมาณ 75% ครับ นะครับก็ตะกอนพวกนี้ก็จะไหลลงไปที่ ตัว sludge dryer ข้างล่าง ที่นี่ก็คือเครื่องของ SHINCCI นะครับ รุ่น SBDD 9600 SL นะครับ FL นะครับ ก็เป็นรุ่น heat pump นะครับที่ sludge dryer นั้นใช้ heat pump นะครับ heat pump เนี่ยก็มีกำลังในการระเหยน้ำอยู่ที่ 9.6 ตันต่อวันนั่นเองครับ ก็คือเครื่องนี้นะครับ ทำงานอย่างอัตโนมัตินะครับจะเห็นว่าที่นี่นั้นก็ไม่ได้มีพนักงานทำงานเลยครับมีแค่คนเฝ้าคนสองคนเท่านั้นเองก็คือเครื่องทำงานอัตโนมัติที่มีปุ่มกด ให้เรียบร้อยครับ ตอนนี้ทำงานเนี่ยแม้กระทั่งตอนอบนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาเราเปิดดูซ่อมบำรุงงานได้นะครับเวลาอบแห้งด้วยอุณหภูมิต่ำ 75 องศาเท่านั้นเองครับ ก็คือด้านบนเนี่ยนะครับจะเป็นตัวเรียกว่า sludge slitter นะครับ ตัวตะกอนที่สับเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็จะทำการรีดออกเป็นเส้นๆนะครับเป็นเส้นฝอยครับแล้วก็จะอบแห้งออกมาเป็นแบบนี้ครับ ผมถามเขาว่าน้ำที่เกิดจากการ ตัว อบแห้งนะครับมันจะระเหยขึ้นมาและน้ำที่อบแห้งมาแล้วจะหายไปไหนครับ มันจะไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันจะกลั่นตัวเป็นน้ำลงมาแบบนี้ครับ คือไม่ได้เหินออกไปข้างนอกนะครับ แต่ว่าน้ำที่ออกมาจากตัวสลัดเนี้ยก็จะเป็นน้ำที่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ drain ก็คือน้ำเนี่ยนะครับจะไหลกลับไปที่ตัว waste water treatment tank อีกรอบหนึ่งครับ ก็เราเรียกว่าเป็น water saving นะครับ แล้วก็ไม่ได้เกิดมลภาวะของการระเหยน้ำจากการอบแห้งนะครับ Kevin, because of this is the oven, okay, dryer. So how about the odor emissions?
It's not a simple oven. The drying is processed in a closed loop system.
เพราะว่าเควินบอ กว่าระบบนี้เป็นระบบปิดนะครับ มันจะไม่ใช่ระบบ dryer แบบทั่วไปนะครับ ที่เป็น dryer ระบบเปิด เพราะว่าระบบปิดหมายความว่า มันจะไม่มีกลิ่นหรือเป็นเรียกว่าตัวรุนแรงที่เยอะมากนะครับ อาจจะมีกลิ่นเล็กน้อยนิดหน่อยนะครับ ใช้เขาเรียกว่า simple odor scrubber นั่นเอง แต่ว่าระบบนี้เป็นระบบที่ค่อนข้าง simple นะครับ ที่เรียกว่าระบบดูดกลิ่นเนี่ย เริ่มแรกก็คือเรามีห้องนะครับควบคุมนะครับ แล้วก็ตัวดูดเนี่ยเป็นเหมือนกับตัวของair suction รอบๆตัวเขานี่ครับรอบๆตัวเขานะครับ ก็จะดูดนะครับเข้าไปที่ตัวของตัวเขาเรียกว่า odor scrubber แค่นี้เองครับ ตัวไม่ใหญ่มากครับ เครื่องไม่ได้ใหญ่เลยครับ เพราะว่าที่นี่มีความ strict ในเรื่องของตัว กลิ่น เพราะว่ามันอยู่ใกล้สนามบินด้วยนะครับ อยู่ติดสนามบินเลย ถ้ากลิ่นฟุ้งไปข้างหน้านะครับ สงสัยมีปัญหาแน่ๆเลยครับ What is different from the wet heat dryer and the heat pump dryer?
Okay, so firstly, the heat pump dryer use
ผมถามเขาว่าเพราะที่เมืองไทยเนี่ยมีติดตั้งของในเวลาปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือเป็นรุ่นของ wet heat dryer นะครับไปนะครับระบบแตกต่างยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าในข้างหน้าเนี่ยเราจะได้มีโอกาสติดตั้งในเมืองไทยแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ก็คือ heat pump dryer เนี่ยก็จะสร้างความร้อนในตัวมันเองนะครับ ในการใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็แบบว่าไอตัวคอยล์ร้อนคอยล์เย็นเนี่ยนะครับในการทำความงานก็คือเพิ่มอุณหภูมิแล้วก็ความแห้งนะครับ และในการลดความชื้นนะครับ พวกนี้ความ balance ของตัว energy เนี่ยตัวของคอยล์ร้อนเนี่ยจะสูงกว่าคอยล์เย็น ดังนั้นเนี่ยมันจะมีตัวเราเรียกว่า excess heat ขึ้นมานะครับ ก็คือมันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีตัวคอยล์เย็นนะครับในความร้อนออกไปทางด้านออกข้างหน้านอกห้องนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาตรงนี้ติดตั้งนะครับ ตัว heat pump เนี่ยเราจะมีตัวเราเรียกว่าตัวคอยล์ what is the name of this coil?
External condenser.
External condenser นั่นเองครับ วันนี้ก็เป็นตัวอุปกรณ์ที่ติดตั้งที่อยู่ นอกเหนือ อยู่นอกตัวของเจ้า dryer ตัวนี้ ครับ เป็นอุปกรณ์ดีไซน์เฉพาะสำหรับตัว heat pump dryer ครับ Kevin, after we dry the sludge, how you handling the dry sludge?
Later, dry sludge is collected by SHINCCI's own design dry sludge storage and conveying system. So have a look at here. First, see the dry sludge is
เมื่อกี้ผมถามเขาเรื่องของ เครื่องอุปกรณ์ที่อบแห้งแล้วนะครับ เราจะมีการจัดการยังไงบ้างนะครับ SHINCCI ก็คือตอนนี้เขามีสินค้าไม่ใช่แค่ตัวของ sludge ได้อย่างเดียวนะครับ เรามีเครื่อง ตัวของระบบลำเลียงตะกอนทั้งหมดเลย นี่คือระบบเลียงตะกอนจัดการตะกอนของ SHINCCI เป็นตะกอนแห้งนะครับตั้งแต่ ตัวของ Scrapper Conveyor ที่จะลำเลียงตะกอนจากตัวด้านล่างของเครื่องอบแห้งนะครับ แล้วก็ลำเลียงขึ้นไปที่ตัว sludge silo ด้านบน ที่ถังใหญ่ๆที่เห็นนี่นะครับ ด้านบนนี้นะครับ ก็คือเราก็จะมีตัวของตัวรอที่จะมีรถบรรทุกขนาดใหญ่ เอาถอยเข้าไปแล้วก็เก็บนะครับ แล้วก็ discharge เข้ามาที่เป็นปล่อยตะกอนที่มีในถังเนี่ยปล่อยลงมาที่ในกระบะของรถบรรทุกนั่นเองนะครับ ตัวนี้คือเขาเรียกว่า Scrapper Conveying System นะครับ อันนี้ก็เรียงตะกอนจากในห้องนี้นะครับ แล้วก็วิ่งเข้าไป ขึ้นไป เก็บไว้บน sludge silo ข้างบน อันนี้ผมขอให้เขา run พอดีนะครับ อันนี้คือข้างในของตัว Scrapper Conveyor นะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นไหมเห็นไหม โกยตะกอนขึ้นไปไปกองๆเข้าไปนะครับ จะเป็นใบกวาดอยู่ข้างใน Sprocket is made by SHINCCI.
Yes.
โอ้เนี่ยทั้งหมดเลยสิทำโดย SHINCCI หมดเลยนะครับเนี่ย ครับผม และนี่ก็คือ Site reference นะครับของที่ SHINCCI นะครับ เป็นเครื่องอบกากตะกอนนะครับของสนามบิน ที่เมืองกวางโจวแห่งนี้นะครับ เครื่องนี้นะครับก็สามารถที่จะทำให้ meet environmental protection requirement ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับของที่สนามบินแห่งนี้ได้ไปอย่างดี ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสได้ไปหาท่านผู้ชม แล้วก็ได้พูดคุยถึงเรื่องงานโปรเจกต์ต่างๆ แล้วพบกันในโอกาสต่อไปครับ